ผิวตื่นขึ้นเช้ามานี่มันสินุ่มมากๆเลยค่ะ ไปลองมาซื้อเบิ่งเด้อค่ะ นี่ถูกและดีแค่ 99 เซนต์
สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้บีกะพามาช้อปปิ้งหลังเลิกงานคือเก่าอยู่ DM นะคะ ส่วนมากบีกะสิมาซื้อของใช้ส่วนตัวอยู่นี่ โดยเฉพาะอย่างเช่น ยาสระผม ครีมนวด น้ำยาล้างห้องน้ำ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ครีมทาผิว เพราะว่าถูกแล้วก็ดี แล้วก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่นี่บีมักมามากๆเลยค่ะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดพกพา โอ้ย เลือกบ่ถูกค่ะ ไผอยู่ประเทศเยอรมันหรือประเทศไหนที่มี DM ไปช้อปปิ้งเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ถูกแล้วก็ดีจริงๆค่ะ ต่อไปบีกะสิเข้าไปแวะอีเดค่านำนะคะเพื่อนๆจ๋า สิไปซื้อของเล็กๆน้อยๆคือกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็เฮาสิไปโซนเอเชียของเฮาเลยที่เฮามักเฮาชอบเลยเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> บีก็สิมักมาเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังแหน่ เพิ่นขายหยังแหน่เนาะค่ะ มาเบิ่งนี่เพราะว่า หนึ่ง ถ้าเกิดว่าของเฮามันหมดฉุกเฉินอยู่ในบ้านของเฮาโดยที่เฮาบ่ต้องไปร้านไทยจั่งซี้ สิมีสามารถซื้อได้บ่ เฮาสามารถมาซื้ออยู่นี่ได้บ่ อิหยังประมาณนี้นะคะเพื่อน อย่างกะทิจั่งซี้ 2 ยูโร 79 เนาะค่ะ ถ้าไปซื้ออยู่ร้านเอเชียอิหยังก็สิถูกกว่านี้หรือว่าแพงกว่านี้ บีก็บ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยกินกะทิเท่าใดนะคะ ซื้อมากล่องสองกล่อง พอติดบ้านไว้โดนโดนก็สิกินเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนจ๋า ของหลายคือกันค่ะอยู่นี่ค่ะ ต่อมาก็สิเป็นพวกแผนกไวน์เนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ที่สาวๆหลายคนมักดื่มนะคะ ส่วนมากบีบ่ค่อยดื่มดอกเนาะค่ะเพื่อนจ๋า นั่นแหละ ปีหนึ่งสิกินอยู่เบิดอยู่ดอกสองแก้วไวน์ก็ได้ค่ะ <laughs> ส่วนมากก็สิมีแต่แฟนเนาะค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าที่ไทยเยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่นผลิตเองเนาะ นั่นแหละ บ่ได้เสียภาษีนำเข้าอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะ โอ้ย ไปซื้อของมาเมื่อยแอแลค่ะ หิวมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ผัวบ่ได้ไปนำนะคะ หิ้วมาเองค่ะ ตายตายตาย นั่งรถเมล์หลังเลิกงานนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละ บีไปสองร้านเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันติดกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า มันเป็นศูนย์รวม เว้าง่ายๆจ้ะ นั่นแหละ มันมีคลิก มันมี DM มันมีเอเดค่า เป็นศูนย์รวม บีก็เลยไปย่างๆเบิ่งรวมๆกันเบิ่งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ร้านเขาก็สิเป็นประมาณนี้แหละ บ่ใหญ่บ่น้อยค่ะ พอย่างเบิ่งอยู่เนาะ นั่นแหละ ย่างเล่นๆ ถ่าเวลานะคะเพื่อนจ๋า มาเบิ่งว่าได้หยังแน่ ได้ขนมปังนะคะ ขนมกินเล่นเนาะ นี่ก็ขนมปังให้แฟนค่ะ อันนี้ก็เป็นชีสเนาะค่ะเพื่อน เป็นหยังคือบ่ให้แฟนไปรับเนาะ ลาวก็สิไปรับอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันอยู่ไกลบ้าน บีก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังดอก บ่ต้องมาดอก รถกับรถเมล์สิมาแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ต้องมารับดอกจั่งซี้นะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นลูกอม เนาะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆนมเปรี้ยวแหม แต่ว่าบีมักกินเด้อค่ะเพื่อน มันแซ่บดีแหม นี่ ตอนเช้าท้องว่างๆนี่กิน คล้ายๆนมเปรี้ยวนมยาคูลแหละ แต่ว่ามักกินยี่ห้อนี้ดีนะคะ แล้วก็มีโค้กนำนะคะเพื่อนจ้า เอาไว้กินฮ้อนๆ กลับมาจากที่ทำงานกินแล้วชื่นใจนะคะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำเนาะค่ะ กะหล่ำหัวนี่ก็ 1 ยูโร 85 เซนต์เนาะค่ะ ประมาณ 60 บาทเนาะ อันนี้ก็ให้แฟนเนาะค่ะ ไวน์เรา อันนี้ก็เป็นชีสคือเก่าแล้วค่ะ ชีส ฝรั่งบ่กินหลายจังนี้ดอก กินแต่ชีสนั่นล่ะค่ะ กับขนมปัง <laughs> อันนี้ก็บีซื้อของอยู่ DM เนาะค่ะ DM บีมักไปเพราะว่าหยัง มันเป็นของคล้ายๆบูธบ้านเฮาแหม นั่นล่ะ มันมีของกระจิกกระจอก มันมีของแต่งหน้า มันมีของอิหยังซี้นะ เฮาก็ไปเบิ่งเนาะ ตามภาษาผู้หญิงแหละค่ะ อันนี้ก็มาไว้กวาดชั้นนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ทำความสะอาด นี่เรื่องของเรื่องบีไปมักซื้อแชมพูตัวนี้เนาะค่ะ ปกติในร้านทั่วไปหรือว่าโรสมันกะสิบ่มีขนาดใหญ่ส่ำนี้นะคะ อันนี้ขนาด 400 เนาะค่ะ 400 ml เนาะค่ะ อยู่ในโรสมัน อยู่เอเดค่า อยู่ไสก็บ่มีขนาดใหญ่ส่ำนี้นะคะ นอกจาก DM เนาะ บีซื้อขวดน้อยนะคะ ขวดน้อยมันกะขนาดน้อยกว่านี้มันกะ 2 ยูโร 99 หรือ 2 ยูโร 79 นี่แหละค่ะ อันนี้ขนาด 400 เนาะ 3 ยูโร 3 ยูโร 99 เนาะค่ะ เพื่อนๆ จ้า นี่แหละ บีก็เลยมักไปซื้อตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเบิ่งราคาก่อน 3 ยูโร 95 ขนาดใหญ่แล้วค่ะ อันนี้บีมักซื้อมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ จ้ะ เอาไว้มาส์กหน้าตอนแลงนะคะ หลังจากที่มื้อใดหน้าเฮาโดนแดดมันฮ้อน หรือว่าหน้ารู้สึกหน้าแย่แล้วจั่งซี้ อาทิตย์หนึ่งบีสิเฮ็ดอยู่ประมาณเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนะคะเพื่อนๆ จ้า เป็นมาส์กหน้าวิตามินซีนะคะเพื่อนๆ จ้า ของแบรนด์นี้เลยนะคะ มาเรียนะคะเพื่อนๆ จ้า ดีมากๆ ค่ะ เพราะเวลาเฮาแพ็คมาส์กเข้าไปแล้ว แล้วก็นอนสักประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนาะค่ะ อย่า บีเฮ็ดนะคะ นอนหมักอยู่ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีแล้วค่ะ แล้วก็ไปเช็ดออกนะคะเพื่อนจ้า แค่เช็ดออกซื่อบ่ได้ล้างหน้าเนาะค่ะ ผิวตื่นขึ้นเช้ามานี่มันสินุ่มมากๆ เลยค่ะ ไปลองมาซื้อเบิ่งเด้อค่ะ นี่ถูกและดีแค่ 99 เซนต์ที่ DM นะคะเพื่อนจ้า บีแนะนำไปตำมานะคะ ใครที่ดูแลหน้าหรือว่ารู้สึกหน้าโทรมหรือว่ารู้สึกหน้าบ่ดีแล้วนะคะเพื่อนๆ จ้า ไปตำมามาส์กหน้าเลยค่ะ ดีมากๆ เฮ็ดให้หน้านุ่มหน้าเด้งหน้านวล หน้าลดรอยเหี่ยวย่นก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆ จ้า ส่วนตัวบีมักใส่ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ครีมล้างหน้า แล้วก็อันนี้ก็ดีคือกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็ 99 เซนต์นะเนี่ย ของยี่ห้อนี้ 99 เซนต์คือกัน เป็นครีมเนาะค่ะ บอดี้ครีมเนาะค่ะ เป็นกลิ่นวานิลาแล้วก็โคโคนัทเนาะค่ะ นั่นแหละ หอมหอมเด้อค่ะเพื่อนๆ กลิ่นนี่หอมค่ะ หอมแน่ นี่ แต่ว่าดมบ่ได้นะคะ ต้องเปิด 99 เซนต์นะคะ ขนาด 500 ml นะคะ บีก็ใส่ยี่ห้อนี้เด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ก่อนอาบน้ำ หอมหอม หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปตำมาใส่ค่ะ เดี๋ยวสิทาให้เบิ่ง เนี่ย ครีมเพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะ ทาให้เบิ่ง ซึมซับเข้าไปในผิวเร็วมากค่ะ เนี่ย นี่ แล้วก็บ่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ไปตำมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ผิวไม่เหนอะหนะ แล้วก็กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากๆ มักกลิ่นหอมมันไหมคะเพื่อนๆจ๋า หอมมะพร้าว แล้วก็ซึมซับไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ บ่แม่นว่าทาเข้าไปแล้วเพิ่นสิซึมเลยเด้ บ่แม่นค่ะ ทาเข้าไปแล้วก็พักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเพิ่นก็ซึมเข้าไปในเนื้อเฮาเลยค่ะ ส่วนมากบีสิอาบน้ำออกมาเสร็จแล้วค่ะ เช็ดตัวให้มันหมาดๆนะคะ แล้วก็บีก็สิใส่ชโลมเข้าไปในทั้งตัวเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ทำให้ผิวของเรานุ่มมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปซื้อไปตำมาค่ะ แค่ 99 เซนต์นะคะเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็มีหลายกลิ่นนะคะ ไปเลือกไปซื้อมาเด้อค่ะ ใครอยู่เยอรมันหรือว่าอยู่ประเทศไหนที่มี DM นะคะ ไปซื้อมาใช้เลยค่ะ นี่ยี่ห้อนี่ดีอีหลี คอนเฟิร์ม เพราะว่าเจ้าของใส่มาโดนแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับไผมักนำเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ อันนี้ก็ดีคือกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ครีมอาบน้ำ 99 เซนต์นะคะ ดีเหมือนกันค่ะ มักไปซื้อของกระจิกกระจอกแบบนี้มันสิมีหลายแบรนด์หลายราคานะคะ นั่นแหละ แล้วก็มักลองเอามาใส่นะคะ เพื่อนว่ามันดีบ่ นู่นนี่นั่น เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นหรือว่าอย่างอื่นก็ค่อนข้างพอๆกันเนาะค่ะ สำหรับตัวบีเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋า นั่นแหละ ก็พอๆกัน เป็นหยังเฮาคือสิไปซื้อของแพงจั่งซี้นะแหม นั่นแหละ บางคนอาจสิมีความแตกต่างเนาะค่ะ แล้วแต่คน แล้วแต่ชอบ แล้วแต่มักเด้อค่ะ แต่ว่าบีมักยี่ห้อนี้เนาะ แล้วก็ถูกดี ใส่ได้คือกันนะคะ 99 เซนต์เหมือนกันค่ะ ไปตำมาใส่เด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แหละสาเหตุที่มักไป DM มันมีของมากมาย มันมีของหลายกว่าที่อื่นๆจั่งซี้นะแหม นั่นแหละ มันเป็นส่วนมากเป็นของผู้หญิงหลายนะ ก็เลยมักไปค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงขยะเนาะจ้ะ หมดแล้วจ้ะ มื้อนี้ไปช้อปปิ้งมาได้ส่ำนี้แหละ อยากเรื่องของเรื่องอยากมาเปิดโซ่เพราะหยังอยากแนะนำเพื่อนๆไปซื้อมาใส่คือกันนะคะ เนี่ย ไม่เหนียวนะคะ ไม่เหนียวไม่เหนียวเลย แล้วก็ซึมซับเข้าไปในผิวของเราเร็วมากเนี่ย แล้วก็เอาเสื่อปิดธรรมดาไม่เหนียวเลย แล้วก็ทำให้ผิวของเรานุ่ม แล้วก็เขาเป็นเนื้อครีมนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่เขาเป็นเนื้อครีมแล้วก็เขาก็ไม่อันนี้นะคะ ไม่เหลวมากนะคะ เนี่ย ไม่เหลวมาก ดีดีดีจริงๆข่อยเอามาเปิดให้เบิ่งข่อยอยากให้ซุมเจ้าไปซื้อมาลองแหม มันดีอีหลีบ่แม่นว่าข่อยเว้าขี้ตั๋วนั่นล่ะ โอ้ย อยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆไปลองซื้อลองใส่เพราะว่าข่อยลองมาแล้วข่อยอยากให้ถ่ายทอดให้ผู้อื่นไปลองนำนะคะเพื่อนๆจ๋าบ่แม่นว่าข่อยได้เขาอีหยังเด้ข่อยอยากให้ผู้อื่นไปลองนำมันถูกแล้วมันดีอีหลีมีอีหลีค่ะ <laughs> เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วเนาะเพิ่นสิหายแล้วเนาะเพิ่นบ่มักเฮาหั่นแหม <laughs> อย่าว่ากันเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนไปซื้อมาใส่ค่ะมันถูกมันดีแหมเฮาก็อยากบอกหมู่แหมค่ะเพื่อนๆเอาล่ะคลิปนี้บีก็สิขอลาเลยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าไปกินข้าวปุ้นแล้วเนาะอยากกินข้าวปุ้นนั่นล่ะจ้าเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ามื้อนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ที่มาให้กำลังใจบีนะคะสาวบีก็อยู่ต่างประเทศชีวิตน้อยๆนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ้าบางใดบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าคลิปของบีบางทีก็มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็สิพยายามปรับปรุงคลิปไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ้าแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหยังดีๆ ไปซื้อมาเห็นอีหยังดีๆ ถูกๆก็เสียมาแชร์ให้เพื่อนๆเบิ่งแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้าเนาะชีวิตต่างแดนก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะทำงานตื่นเช้า <laughs> นอนแลงกลับบ้านนอนกินข้าวก็ประมาณนี้มื้อใดไปเลาะไปเที่ยวก็สิแชร์ให้เบิ่งทุกที่ทุกที่แหละค่ะที่ใดงามก็สิมาแชร์ให้เบิ่งแล้วก็แนะนำเพื่อนๆไปเที่ยวประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อค่ะบ๊ายบาย